การนอนไม่หลับเกิดได้จากความเครียดเป็นสาเหตุหลักค่ะ ให้ร่างกายปล่อยฮอร์โมนคอร์ติซอลทำให้เกิดความวิตกกังวล และการนอนไม่หลับนะคะสำหรับวิธีการแก้ปัญหาการนอนไม่หลับสามารถทำได้หลายวิธีเลยค่ะ เช่น การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอน การใช้เทคนิคการผ่อนคลาย การออกกำลังกายและการใช้ยาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การแก้ปัญหาการนอนไม่หลับด้วยวิธีที่เหมาะสม จะช่วยให้ผู้ที่นอนไม่หลับได้รับประโยชน์ค่ะ และสามารถนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วันนี้ kenyaku มีคำตอบการแก้อาการนอนไม่หลับด้วยวิธีธรรมชาติที่สามารถทำได้เองเลยนะคะ 1 ค่ะ การออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเอนโดรฟินนะคะ ช่วยลดความเครียด สร้างความสุข และช่วยในการนอนหลับที่ดีค่ะ 2 ค่ะ การดื่มชาสมุนไพร ชาสมุนไพรเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายและหลับได้สบายยิ่งขึ้นค่ะ เช่น ชาคาโมไมล์ ชาเปปเปอร์มินต์ และการดื่มน้ำทาร์ตเชอรี่ค่ะ 3 ค่ะ การใช้น้ำมันหอมระเหยค่ะ เพื่อสร้างบรรยากาศที่สงบผ่อนคลาย และทำให้หลับง่ายยิ่งขึ้นนะคะ และยังมีอีกทางเลือกนะคะที่ปลอดภัย ช่วยปรับสมดุลทำให้นอนหลับได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เช่น การทานทาร์ตเชอรี่ค่ะ ทาร์ตเชอรี่เป็นกรดอะมิโนทริปโตเฟน ซึ่งเป็นสารสำคัญให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งฮอร์โมนเมลาโทนินจะช่วยควบคุมการนอนหลับของเราค่ะทำให้เรารู้สึกง่วงและนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นนะคะ กาบ้าค่ะ กาบ้าเป็นตัวช่วยขจัดความเครียด ความวิตกกังวล เสริมสร้างความจำ และช่วยในเรื่องของลดอาการของอัลไซเมอร์ได้อีกด้วยค่ะ L-theanine เป็นกรดอะมิโนที่พบมากในชาเขียวค่ะ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้ผลิตคลื่นสมองชนิดอัลฟา ซึ่งเป็นช่วงคลื่นที่ร่างกายอยู่ในภาวะของความผ่อนคลายค่ะ ช่วยให้เราได้หลับง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับการแก้อาการนอนไม่หลับ ไม่ว่าจะด้วยวิธีธรรมชาติที่สามารถทำได้เอง และการทานอาหารเสริมก็เป็นตัวช่วยที่ดีค่ะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สามารถปรึกษา kenyaku ได้เลยนะคะ เรามีทีมเภสัชกร ทีมการตลาดคอยให้คำแนะนำในการสร้างแบรนด์อย่างครบวงจร kenyaku พร้อมเป็น partner ที่ดีให้กับคุณค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook kenyaku และ Line @kenyaku ได้เลยนะคะ